ครับ ตอนนี้เวลาตีสี่นะครับท่านผู้ชม ตีสี่บ่าวแจ็คจะออกเดินทางนะครับ ทริปนี้บ่าวแจ็คจะออกเดินทางไปที่แถวเหนือนะครับ แถวเหนือของเมืองไทยนะครับ คือจังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านผู้ชม อันนี้ของพวกนี้แจ็คเตรียมแพ็คเรียบร้อยแล้วคือห่อเออห่อเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเนาะมันจะได้เร็วเนาะแจ็คตั้ง จี พี เอส แล้วนะครับ ไปเชียงใหม่นะครับ แล้วสถานที่บ่าวแจ็คจะไปเที่ยวตรงไหนนั้น จะไปเก็บบรรยากาศตรงไหนนั้น มาฝากให้ท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวคอยติดตามบ่าวแจ็คนะครับ ตอนนี้บ่าวแจ็คกำลังจะออกไปแล้วนะครับ ติดตามบ่าวแจ็คไปเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมให้กำลังใจบ่าวแจ็คเนอร์ ครั้งแรกที่ไปไกลๆแล้วนะครับ <laughs> โอเคครับแล้วเจอกันนะครับ หาบอกแล้ว หาบอกแล้ว บอกว่าขึ้นไปแหมตางขึ้นไปแหมตาง เออ หานึกว่าจะทันอา พ้นกรุงเทพ ก่อนเช้าอ่ะ ที่ไหนได้ บัตตันสักกรรมอ่ะ บัตตันเจ้าสักกรรมเนาะ เออ รถแน่นใบแน่นง่าวก็เลยมาติดแงกอยู่ตรงนี้แหละครับท่านผู้ชม <laughs> เรียบอะไรอ่ะ เรียบทางดาอ่ารามอินทราอะไรประมาณเนี่ย เรียบทางด่วนรามอินทราจอดอยู่ตรงนี้ก่อน ฝนก็เริ่มจะตกแล้วนะ อ่อยแมะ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 ครับท่านผู้ชม <laughs> โอเค โอเค เดี๋ยวบ่าวเจ๊จะขับรถต่อนะครับท่านผู้ชม เนี่ยดูดิ เรียบทางด่วนรามอินทรา อยู่กทมเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> หาไปละ อารมณ์บดีครับรถวนไปวนมาอยู่นี่แหละ <laughs> โอเค ก็ขับรถต่อนะครับ ตอนนี้เมฆฟ้ามันเริ่มมืดมืดแล้วเด้อครับ <laughs> แต่คงยังไม่ตกหรอกเนาะ ขับรถไปเรื่อยๆ สำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชม อ่าบ่าวแจ็คนี้ นึกอยากจะมาก็มาเลยนะครับ อ่า เมื่อคืนนี้นึกว่าจะมาเชียงใหม่เช้านี้มาเลยนะครับ เตรียมของอะไรเรียบร้อยตั้งแต่ตอนกลางคืนนะครับ ครับ ตอนนี้บ่าวแจ็คเบรกก่อนนะครับ เบรกมาพักยกกินข้าวเช้านะครับ มาแถวที่อยุธยาแล้วนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้บ่าวแจ็คเลยสั่งเออ่าก๋วยเตี๋ยวปลา แล้วก็น้ำเปล่าเนาะ ครับรถวันนี้ วนไปก็วนมานี่แหละ <laughs> กว่าจะออกมาได้ กว่าจะออกกรุงเทพมหานครได้นะ อยากใบอยากบอดแล้วก็ยิ่งวันจันทร์ด้วยเนาะนักเรียนด้วยนะ อืม ตอนแรกนั่นแหละ ว่ากะว่าจะมันไปมืดข้างนอกเนาะ ดันมาสว่างในกรุงเทพว่ะ อืม ไปมีว่าก็ติดนะกะ ก็เลยมากินก๋วยเตี๋ยวอะครับท่านผู้ชม กินก๋วยเตี๋ยวปลา เสียงพอแห่พอแห่มอะ <laughs> โดนลม รถบ่าวแจ๊กก็จอดตรงนั้นเนาะ มา มากินด้วยกัน อ๋อ เหนื่อย เหนื่อย ลุยเดียว ลุยเดียว อืม อร่อย กินร้อนๆ เดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวบ่าวแจ็คพักสักแป๊บหนึ่งเนอะ พักเดินเล่นยืดเส้นยืดสาย เดี๋ยวก็จะขับรถต่อ พักสักแป๊บหนึ่ง
หลังจากกินเสร็จเรียบร้อยก็เดินไปเดินมายืดเส้นยืดสายได้สักพักก็เตรียมตัวจะขับรถต่อนะครับท่านผู้ชมเฮาไปเหนือกันนะครับ สำหรับการเดินทางคนเดียวของบ่าวแจ็คนะครับท่านผู้ชมไปทำคลิปแต่ละที่นะครับมันก็เกิดความชินแล้วครับ ไปคนเดียวก็สนุกดีครับท่านผู้ชมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราได้มีเวลาได้ทำคลิปได้เต็มที่เนาะ
ไป ไปได้
ครับสำหรับการเดินทางของบ่าวแจ็คนะครับถ้ายิ่งไปไกลๆครั้งแรกเลยนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็เหมือนกันครับไปครั้งแรกมันรู้สึกว่าตื่นเต้นและก็ท้าทายดีครับท้าทายตัวเก่าว่าตัวเก่าจะไปรอดก่อเนาะ เฮามาลุ้นกันว่าบ่าวแจ็คจะไปถึงเชียงใหม่ก่อนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ปกติแล้วส่วนมากบ่าวแจ็คจะไปเชียงใหม่ไปเหนือบ่าวแจ็คจะเอารถใหญ่ไปนะครับท่านผู้ชมหนทางกับอ่ามอเตอร์ไซค์อ่ะมันแตกต่างกันเลยนะครับมอเตอร์ไซค์ก็ไปอีกทางรถยนต์ก็ไปอีกทางนะครับอีกทางนี้หมายถึงว่าบางช่วงบางตอนที่เราจะเลือกใช้ถนนนะครับรถใหญ่เราสามารถไปทางด่วนได้นะครับแต่มอเตอร์ไซค์เราขึ้นทางด่วนบ่ได้บ่ได้แต๊ๆนะครับ
เดี๋ยวสำหรับอ่า ทริปนี้นะบ่าวแจ็คไปเชียงใหม่นะบ่าวแจ็คก็ยังไม่ได้ตั้งเป้านะครับว่าจะไปที่ไหนนะครับ เดี๋ยวถ้าไปถึงที่เชียงใหม่แล้วค่อยอ่าวางแผน อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะไปแอวที่ไหนก่อนอันดับแรก เดี๋ยวบ่าวแจ็คไปเชียงใหม่นี่นะ บ่าวแจ็คก็จะกินอาหารเชียงใหม่กินข้าวซอย กินขนมเส้นน้ำเงี้ยวหวาน แซ่บ ไปกินอาหารเหนือ กำแพงเพชรตากพิจิตรพิษณุโลก ลุยต่อไปขับต่อไป ดูบรรยากาศข้างทางไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ถ้ามีสปอนเซอร์อุดสนับสนุนบ่าวแจ็คก็ดีเนาะ อันนี้พูดไว้เลยอ่ะ อ้าวอาจจะขับรถเลยอีก <laughs> จะขับรถตรงไปเฉยเลย ไปกำแพงเพชรนะครับไม่ใช่ไปนครสวรรค์ไอ้แจ็คคิงนี่นะ เดี๋ยวก็จะเสียเวลาแบบไอ้เมื่อเช้านี้อีกอะ เออ เออคุยอะไรไปเมื่อกี้ลืมละบ่เป็นหยังลืมก็ลืมไปเนาะ ตรงนี้อำเภออะไรโกลกเหรอ อันนี้แม่น้ำแม่น้ำอ่ะเสียดายเนาะแม่น้ำมันกลายเป็นสีแดงอ่ะเนี่ยดูดิน้ำมันเป็นสีแดงอ่ะครับท่านผู้ชม สมัยก่อนนู้นน่ะมันยังพอเล่นได้เนาะน้ำยังใสอ่ะ เสียดาย เอาหมอบเข้าไปเอาเอาหมอบเข้าไปหมอบหมอบหมอบ เอาเอาละสิ อึบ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  โอ้ท่านผู้ชม ดูเขาข้างหน้านั่นดิเขาข้างหน้าสวยสวย เสียดาย ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในเขตของอ่ากำแพงเพชรนะครับอีกตั้งแปดสิบห้ากิโลนะครับกำแพงเพชรอะ ตัวเมืองอะครับ เหมาะขนาด อ๋อแต่ข้างล่างตีนเขานี่มันเป็นพระอะครับท่านผู้ชมเนี่ย เป็นพระ อืม เสียดายต้นไม้ โอ้โห สวยครับสวยสวย อ๋อเขาเมื่อตะเกียเป็นเขาหน่อชื่อว่าเขาหน่อกับเขาแก้ว เออที่อ่านป้ายเมื่อตะเกียเนี่ย ว้า <laughs> และแล้วฝนก็ตกนะครับท่านผู้ชม อย่าตกแรงเด้ออย่าตกแรงเด้อตกแหมแล้วตกแหมแล้ว ไหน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 หายไปละหายไปละ เออเหอะ
ครับ ตอนนี้บ่าวแจ็คก็เอารถมาพักก่อนนะครับท่านผู้ชม มาดูแลโซ่ด้วยพอดีบ่าวแจ็คเอาอ่าที่ฉีดโซ่มาด้วยเนาะ เดี๋ยวก็ลองลองดูก่อนว่าบ่าวแจ็คจะยกรถได้ก่อสำหรับบ่าวแจ็คอ่าขับรถนะครับ เดินทางไกลนี่นะบ่าวแจ็คจะพักครั้งหนึ่งนี้ขับรถประมาณอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลครับ ถึงจะพักครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวบ่าวแจ็คนั่งตรงนี้ได้ที่นั่งพอดีพอดีเลยเห็นไหมท่านผู้ชม ได้ที่นั่งพอดีเลยอะ
สำหรับการขับรถทางไกลนี่นะครับท่านผู้ชมมันก็จะเพิ่มให้เรามีประสบการณ์เพิ่มขึ้นเนาะจะทำให้เรารู้ว่าเวลาเราขับรถทางไกลอะ อาการการอ่าร่างกายของเรามันจะเป็นจะใดสรุปแล้วนะครับพอเราขับมาไกลๆนี่มันร่างกายมันก็จะล้าเนาะการนั่งนานๆมันก็จะ เมื่อยเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมปวดเอวปวดก้นเนี่ยเป็นเรื่องปกติของไบเกอร์นะครับท่านผู้ชมเราก็พยายามจัดอ่าการบริหารร่างกายเราให้ให้มันสมดุลนะเนาะ
บ่าวแจ็คถอดถุงมือถอดถุงมือแล้วนะบ่าวแจ็คก็มีตัวนี้ด้วยครับอันนี้มันกันแดดกันแดดอีกชุดหนึ่งอะครับ เวลาแดดมันอ่าส่องมามันจะได้ไม่โดนเนื้อเราเนาะ เนื้อมันจะได้ไม่ไหม้ นะครับ เดี๋ยวบ่าวแจ็คจะลองยกรถเนาะตั้งขาตั้งคู่เดี๋ยวจะลองเอาอ่าสเปรย์ฉีดโซ่สักนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมไม่รู้จะยกไหวหรือเปล่านะมันเหนื่อยอ่ะไม่มีแรงยกเลยอ่ะ
ค่อยยังชั่วยกได้นึกว่าแรงยกมันจะไม่มีครับท่านผู้ชม
ยกได้
กลัวขนาดกลัวรถมันจะล้มพอมันล้มแล้วถ้าเราอยู่คนเดียวนี่นะมันจะยกคนเดียวบ่ขึ้นนะครับท่านผู้ชมต้องขอ อาศัยแรงคนอื่นมาช่วยยกอะครับ เป็นไปได้นะก็คือบ่อยากจะให้รถมันล้มอะครับ
บ่าวแจ็คพกมาด้วยเป็นสเปรย์ฉีดโซ่ ฉีดเรียบร้อยเรียบร้อย ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว ตกไม่แรงเดี๋ยวไม่เป็นไรผ้ากันฝนเดี๋ยวค่อยเอามาใส่ เดี๋ยวให้มันตกแรงกว่านี้อีกนิดนึง หาร่มไม่ได้ด้วย <laughs> เอาละเว้ยเอาละเว้ยชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเลยชุ่มฉ่ำเลย สุดยอด เจอฝนด้วย ได้อรรถรสอีกแบบหนึ่งนะครับท่านผู้ชม อำเภอแม่สอดตาก ลำปาง เดี๋ยวเราขับตรงไปนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายนี้อำเภอแม่สอด อำเภอแม่สอดนะ
ครับถึงเวลาพักรถอีกนะครับท่านผู้ชมเราก็คอยดูแลเรื่องรถด้วยเนาะไม่อยากให้รถมันทำงานหนักกันเนาะ อ่าถ้ามันขับรถไกลๆนี่เราก็ต้องสมควรให้เขาพักหน่อยหนึ่ง พักรถแล้วเราก็ต้องอ่าปิดสวิตช์นะให้มันแบบสงบเงียบอะครับท่านผู้ชมคือเครื่องมันจะได้ไม่ร้อนเนาะมันจะได้คลายความร้อนออกไปจากตัวรถได้ครับ ช่วงเวลาเราพักรถนะนะครับท่านผู้ชมเราก็ควรที่จะหาอะไรมากินให้มันรองท้องให้มันอิ่มท้องสักนิดสักหน่อยนะครับเวลาเราขับรถมาไปเนี่ยเราจะได้สบายสบายตัวครับตอนนี้เบาแจ็คก็กินเหมือนกันนะครับ ดูแลด้วยตัวเองด้วยจะได้ร่างกายจะได้เข้มแข็งมีแรงขับรถต่อไปได้ครับ ครับ ถนนช่วงนี้นะครับ ถนนที่บ่าวแจ็คกำลังขับมาตรงนี้นะครับ คือจะไปทางอำเภอฝางนะครับ อำเภอฝางที่บ่าวแจ็คจะไปอะครับ มันมืดนิดหน่อย มันไม่ใช่ว่ามืดนิดหน่อยหรอก มันมืดเลยล่ะ <laughs> เพราะว่ามันจะขึ้นเขานะครับ ขึ้นเขาโค้งไปโค้งมานี่ก็หลายโค้งนะครับ เป็นร้อยกว่าโค้งมั้งครับ บ่าวแจ็คก็จำไม่ได้ว่ามันกี่โค้งอะเนาะ เดี๋ยวก็ไปแบบมืดๆเนี่ยแหละ บ่าวแจ็คก็ต้องการที่อยากจะไปถึงฝางเลยครับ แล้วก็จะได้หาที่พักตรงนั้นเลยนะครับท่านผู้ชม สำหรับการขับรถของบ่าวแจ็คนะครับ คือบ่าวแจ็คต้องการจะพิสูจน์ตัวเองนะครับ ว่าเวลาบ่าวแจ็คจะขับขึ้นบนเขาด้วยตัวของตัวเองเนี่ย ตอนเวลากลางค่ำกลางคืนน่ะ ความกล้าของบ่าวแจ็คจะมีมากน้อยแค่ไหน บ่าวแจ็คก็ตึงอ่าอยากจะอ่าอะไรอะ ลองดูอะครับ แต่ไม่ใช่ลองของนะครับท่านผู้ชม คือเราอยากจะท้าพิสูจน์ตัวเราว่าเราจะมีความกล้าไหม ครั้งนี้แหละครับ บ่าวแจ็คจะลุยครับ เนี่ยครับ เวลาเราขับขึ้นเขาในเวลาตอนกลางค่ำกลางคืนเนาะ อ่า โค้งไปโค้งมานี่นะ เราต้องใช้สมาธิเรานะมากที่สุดนะครับ ตานี่นะเราก็ต้องคอยดูเนาะ แล้วก็ขับรถไม่ต้องขับเร็วนะครับ เพราะว่ามันเป็นทางโค้งอันตรายนะครับ บางช่วงบางตอนมันก็เป็นเหวนะครับ มันก็ อ่า ถนนตรงนี้มันก็คล้ายๆ อ่า ทางไปปายแม่ฮ่องสอนนะครับท่านผู้ชม อืม โค้งลักษณะอย่างนั้นนะครับ เนี่ยมันจะมืดๆอย่างเงี้ยนะครับ มันจะมีไฟเป็นช่วงๆนานๆจะเจอไฟนะครับ เนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยมีไฟแบบเนี้ยครับ สำหรับระยะทางนะครับ ขึ้นเขาตรงนี้นะครับ อ่า จากเชียงใหม่ไปอำเภอฝาง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลนะครับท่านผู้ชม มันก็พูดถึงว่าไกลเหมือนกันนะครับ ใช้เวลาขับมอเตอร์ไซค์ถ้าขับจริงๆแล้วก็ใช้ประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแจ็คเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามคลิปบ่าวเหนือแจ็คพาตลอดมาโดยตลอดเลยนะครับ ขอบคุณนักๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้ามีอะไรอย่างนะ ดีๆนะ คอยติดตามนะครับ